เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าไงว่าไงรวยไหมรวยไหม
ห้าบ่ แต่ตัวนี้เขา พอดูโตได้กำไรนิดหน่อยอันละกาซื้อไอ้50นั่นบ่อัน
จากบ้าน
20 บาท
อู้ โอเคอ่ะ เอ้ย ถึกสามโตนำมาวตี
น้องบอก
ปัดโถถึกสามโตนำมาตี
ซื้อสามโตแต่ซื้อโตตา5 คูณ 5
นั่นทีหลังหัดวิ่งได้ไหมโอ้ยวิ่งก็บ่ไหวแล้วเนาะทีละตัว <laughs> แค่ต้นกระตรงนี้
กำลังเบิด640เลยน่ะ
โอ้โห ยายทุกตด5 บาทวะตี อืมอ้าวพอได้กุ้มกิน
ฟัง ฟัง528หวยออก เหรอ
852
เออ852ดูซะ ดูซะอีล่าน้อยอ่ะโอ้
โอ
มันเดือนสิงหาแล้วเด็กเลย
้ อ้าวดวงกำลังขึ้นติดหวยงวดสองรอบอือหือของหลานนั้น24 26เอาข้าม25เบิดเลย52เบิดเลย
ของนิวบอกข้ามเลย
ข้ามฟากเออฮะ เอออ้าวบุญได้แค่นี้ก็ดีแล้วล่ะกุ้มกิมสองงวดแล้วได้นี่คุณยายอะนะ
เลขพอ เลขฟ้าสาย ฟังเลขฟ้าสาย28อีน้องบอกว่า63แม่ซื้อ64
อ่า
มันซื้อขึ้นบ้านไม้ก่อนนะแล้วก็ เลขเตานี่ จะเลขเตา ดูเดี๋ยววะ
สุด สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วกุ้มกิ่มนะฮะถูกโต๊ดถูกสองตัวล่าง
ฟัง เลขเตามันออก23แม่ซื้อ21
อืม
เตาครับใบเลขมาตั้งแต่เดือน5ปีพศใดก็บ่รู้
โอ้ย
เลขหลวงพ่อศิลานี่78ก็ไม่ได้ไปได้50แล้วก็ไปได้ตุ๊ด528
528โต๊ดนี่ของหลวงพ่อศิลาติ
บ่แม่นดอกอันนี้แม่ตีเอง
อ๋อโอเคปะโตสองงวดติดแล้วเด้ อืมอืมอืมเสียดเสียดเข้าไปสามตัวอีกต่างหากอ้าวงวดหน้าให้จังๆเด้อ
ฟังฟังฟัง ฟังแม่ซื้อรัฐบาล2 ใบ เดี๋ยว อันที่ว่าหมุนหน้าหลัง3 ครั้งนะ แม่ซื้อ อันท้ายมันนะ512แม่ซื้อ513ท้ายอ่ะดู
โอ
เหลืออยู่แต้มเดียววางห่างกัน
้ เสียดไปเสียดมา
โอ้ รัฐบาลนี่เสียดแท้
เสียดตลอด
เนี่ย
ถืกตรงๆ แต่ก็บ่รับบ่ได้ก็กลับกันอีก
513
โอ้ย เอา <laughs> ว่ากันไปพอม่วนใหญ่เอ้ย